Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะทีมจากคุณนายดีโอพระราม2นะคะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเช่นเคยค่ะกับน้องนก
ครับ สวัสดีครับ นกนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับ Hyundai Neo ครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของว่าตัวรถเรานี่มันมีอะไรพิเศษบ้างในรุ่นของรุ่น Staria นะคะ
อะไรดีครับที่พิเศษไหนลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าพี่นะพี่ชอบในเรื่องของลักษณะในเรื่องของถ้าอย่างเช่นเรานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนึกถึงเลยว่าโอ้ดูสิความกว้าง
ครับ
นี่เราสามารถที่นั่งกินข้าวจะบอกว่ายืนนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าสูง100กว่าๆเองนะคะบอก
ที่ผมชอบอันแรกเลยนะครับรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูทันสมัย
อืม
คือมองจากข้างนอกมาก่อนเลยผมชอบลวดลายของเขาไฟ
อืม เออมองอันดับแรกอะมองไปนี่รู้สึกเหมือนว่าเป็นรถแบบว่า EV ไหม
ใช่ครับนึกว่ารถไฟฟ้า
เนาะ มีลูกค้าว่าเหมือนรถ EV เลยนี่ยังตกใจเลยว่าเฮ้ยลูกค้ามองว่าเหมือนรถไฟฟ้าเลย
ใช่ทันสมัยใหม่ แล้วอะไรอีกครับพี่พิมพ์ที่ชอบ
ชอบสุดถ้าหลังเนี่ยคือยังนั่งอยู่ข้างหลังอยู่ก็คือต้องดูข้างหลังแหละคือไฟท้ายนะคะชอบมากเลยนะคะไฟท้าย LED ค่ะ ซึ่ง มันเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะไฟท้ายเนี่ย
ครับ
สวยงามเหมือนตึกที่แบบว่ามองในยามค่ำคืนนะคะมองเห็นแบบว่าจากที่ ต่ำไปถึงสูงถึงชั้นลอยฟ้าเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ที่ผมชอบอีกก็คือการใช้งานอเนกประสงค์
อืม อ
ตัวเนี้ยื
ม
คือรถคันนี้เขาออกแบบมานะครับออกแบบจากภายในมาข้างนอกนะเขาออกแบบภายในก่อนที่ผมรู้มานะ
อืม อืม มันเป็นยังไงคะ
ก็คือออกแบบการโดยสารห้องโดยสารที่ห้องที่นั่งอะครับ
อืม
แล้วค่อยมาออกแบบด้านนอก
อ๋อแล้วคือประมาณว่าเน้นในความสะดวกสบายภายในก่อน
คือมันเลยกว้าง ใช่ใช่
ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบว่าเนี่ยไปเปิดท้ายแบบนี้แล้วก็พับเบาะนอนราบเนี่ยมันจะเป็น feeling แบบไหนคะเนี่ย
คือวันนี้เราอะมานั่งให้ดูให้เห็นภาพนึกภาพครับมีน้องหมี
อืม
มีตุ๊กตาวางมีเก้าอี้วาง
อืม ยังไม่เต็มเลยเนี่ยยังวางได้อีก
ใช่วันนี้คือที่เรานั่งคุยกันตรงนี้คือเราอยากให้ลูกค้าเห็นนะพี่พิมพ์นะ
หลายตัวเลยเนี่ย อืมใช่ใช่
ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ
จริงๆอะอยากให้ลูกค้าเขาเข้ามาทดลองขับนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมมองว่าถ้าเกิดมองเราเห็นอย่างเงี้ยมันไม่ชัดเจนนะถ้ามาเห็นในตัวจริงเนี่ย
อืม ใช
มันจะส่วยกว่าเพราะวันนี้ผมรับลู่กค้าเนี่ยผมถามลูกค้าเลยว่าลูกค้าครับเห็นในโฆษณาใช่ไหมครับ
ใช อืม อืมอืม
กับตัวจริงเนี่ย
อืม
เป็นยังไงหน้าตาเขาบอกว่าตัวจริงสวยกว่าเยอะ
อืม เห็นไหม
มันดูแล้วมันเห็นมิติของรถไงเราดูใน่ทีวีอ่ะมันไม่เหมือน
ใช ใช่
ผมเลยอยากให้เข้ามาทดลองขับ
แล้ว เนาะเออใช่จริงๆวันนี้ก็อยากเชิญชวนลูกค้านะคะเข้ามาทดลองขับได้นะคะยิ่งตะเกียลูกค้าไปนั่งดูในรถเทนนะแล้วก็กดใช้ในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่นัดจองแล้วนี่เมื่อกี้ผมได้ยินใช่ไหม
ใกล้แหละใกล้แหละ
รีบๆนะครับ
80กว่าคันขึ้นแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้เราลาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาพาดู
อ่ะค่ะ อืม
หน้ารถ
ได้เลยค่ะ
ด้านข้างรถนะ
ได้ได้โอเคค่ะวันนี้
โอเคนะครับวันนี้ขอลาก่อนครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลูกค้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ